ครับ สวัสดีครับ เพื่อน FC ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง ก็อยากมาแนะนำ ให้เพื่อน FC ทุกทุกท่านนะครับ รู้จักว่า มาแนะนำให้รู้จักกับธนาคารธนาคารหนึ่งนะครับ ซึ่งธนาคารนี่ก็ บ่แม่น ธ.ก.ส. บ่แม่นธนาคารทหารไทยหรอกครับ เป็นธนาคาร บ่ฝากเงินนะครับ แต่ว่าเป็นธนาคารฝากขยะนะครับ เพิ่นก็มีบทบาทหน้าที่ของเพิ่นจั่งใด เดี๋ยวผมสิพาท่านไปเบิ่งนะครับ สำหรับขยะนี่ก็คือ วัสดุเหลือใช้นะครับ มันก็มีหลายๆ อย่าง คือ ขยะแห้งขยะเปียกนั่นแหละ แต่ว่าผมก็สิเว้าเอาขยะแห้ง เว้าหม่องเอาโลดนะครับ สำหรับขยะแห้งนี่ก็ ครอบครัวหนึ่ง หลังคาหนึ่ง ก็ใช้หลายเติบเนาะครับ มีหลายเติบ แล้วก็เป็นหมู่บ้าน มันก็หลาย รวมกันมันก็หลาย เมื่อมันหลาย หม่องถิ่มหม่องเก็บมันก็หายาก มันก็เป็น หกรุงรัง บ่ใช้ประโยชน์อิหยังนะครับ บัดนี้ทางเทศบาล เพิ่นก็เลยมีนโยบายขึ้นมานะครับ มีนโยบายขึ้นมา สำหรับขยะนี่เนาะครับ เมื่อขยะมันอั่ง มันบ่มีหม่องถิ่ม มันเป็นขยะ แล้วก็ ทางเทศบาลเพิ่นก็เลยมีโครงการ มีนโยบายขึ้นมา เป็นธนาคารขยะ สำหรับธนาคารขยะนี่ก็มี ประธาน มีรองประธาน มีกรรมการ ไปคัดแยกขยะนะครับ ไปคัดแยกขยะว่าขยะนี่ราคาเท่านี้ ขยะนี่ราคาเท่านี้ แล้วสำหรับผู้ที่สิไปขาย ก็มีฌาปนกิจพร้อมนะครับ มี รายรับรายจ่ายคือสองต่อสามต่อพุ้นละนะครับ โครงการของเทศบาลเพิ่นนะครับ เป็นนโยบายขึ้นมา บาดนี้บางเทื่อก็ห่วย มันขายดีมีราคา บางเทื่อก็ไปลักเอาขยะกันอยู่เฮือนก็มีนะครับ อันนี้ผมก็เว้าไปซื่อๆ ดอกละวะ บ่มีผู้สิไปลักเอาของกันดอก คืออย่างพวกขวดฮ้าง หม้อฮ้าง อีหยังฮ้างจังซี้นะครับ ของฮ้างเพิ่นเอาเบิดนั่นแหละเนาะครับ เพิ่นรับซื้อ แต่ว่าของฮ้างเพิ่นบ่ซื้อแต่ ผ้าห่มขาดกับโอ่งแตกเนาะครับ อันนี้เพิ่นบ่ซื้อ อย่างอื่นเพิ่นซื้อเบิดครับ ที่เป็น โลหะ เป็นวัสดุ เดือนละครั้งนะครับ ที่เพิ่นรับซื้อขยะนะครับ คือคันสิซื้อ บ่แม่นสิซื้อทุกมื้อหรือว่าซื้อทั่วไปนะครับ เพิ่นสิเปิดรับซื้ออยู่ศูนย์เรียนรู้หรือว่าศาลาประชาคมนี่แหละเนาะครับ รับซื้อเดือนละครั้ง แล้วก็เมื่อเพิ่นซื้อมาแล้ว ก็มีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ เพิ่นสิคัดแยกขยะอีกเทื่อนึงนะครับ คัดแยกขยะ อันนี้ แยกขวดไว้พอขวด แยก กระดาษไว้พอกระดาษ ก็เพิ่นก็แยกของเพิ่นนั่นละเนาะครับ แยกแล้วก็ คือใส่ถุงแยกชิ้นส่วนไว้แล้วก็ราคาก็อาจสิบ่คือเก่านะครับ ราคาอาจสิต่างกัน ขยะแต่ละชนิดนะครับ พนักงานเพิ่นก็สิคัดแยกออกเนาะครับ เมื่อเพิ่นบ่แน่ใจว่าสมาชิกเพิ่นมาเบิดหรือบ่เบิด มาขายขยะนี่นะครับ เพิ่นก็สิประกาศอีกเทื่อทางหอกระจายข่าวเนาะครับ เพื่อว่าผู้มาขายบ่ทัน หรือผู้กำลังสิมาเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาให้เฮาฮู้จักคุณค่าของขยะนะครับ ก็เป็นบางครั้งนั่นล่ะเนาะครับ สำหรับขยะ ถ้ามันน้อยหลายก็บ่มีผู้อยากได้อยากบายมันละ คันมันเป็นตาเป็นเงินเป็นคำได้ เฮาก็อยากจับอยากบายมันคือว่านั่นแหละเนาะครับ ก็สำหรับขยะนี่ก็เริ่มต้นตั้งแต่น้อยนี่แหละครับ ไปหาหลายก็ได้เนาะครับ ครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปหน้าก็จั่งถ้าพ้อกับพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งอีกเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคหมานสบายดี สุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ สวัสดีครับ